ไม่ไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม หัวใจคำราม ฟ้าครามไม่ส
สวัสดีครับพี่น้องที่อยู่ที่สวนลุมทุกท่าน
สวัสดีค่ะ พี่น้องหัวใจรักชาติและนักสู้ทุกชีวิตที่สวนลุมและที่ติดตามอยู่ทางบลูสกายนะขณะนี้ค่ะ
ยังกล้าเป่านกหวีดกันอยู่หรือเปล่าครับ
ยังใจสู้กันอยู่ไหม
เป็นไงครับ บ้านใหม่ของเราสบายหรือเปล่าถ้าสบายเสียงนกหวีดดังๆหน่อย มากันอย่างนี้ทุกวันนะครับ มากันเยอะๆ อ้าว เดี๋ยวขอขยับให้รถหน่อยครับ
พี่น้องคะ วันนี้
เปิดทางหน่อยเปิดทางหน่อย
เราย้ายมาอยู่บ้านใหม่ เราย้ายบ้านมาหลายบ้านแล้วแต่บ้านนี้จะเป็นบ้านสุดท้ายเพราะอีกไม่นานเราจะชนะแล้วพี่น้อง หนึ่งร้อยยี่สิบสามวัน กับการต่อสู้ ด้วยอุดมการณ์ ด้วยความสงบสันติปราศจากอาวุธ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพี่น้องดิฉันมั่นใจว่าทุกคนก้าวข้ามเส้นความกลัวไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
ไหน พร้อมพงษ์นะครับ บอกว่าเราย้ายมาอยู่ที่นี่แปลว่าเราถอย เรากำลังจะแพ้ ไม่เห็นแพ้เลยทำไมเวทีใหญ่กว่าเดิมอีก
เขาบอกว่าเรามาที่นี่โดนจ้างมาใช้เงินไปทั้งหมดห้าร้อยล้านในการจ้างคนมาให้อยู่กันยาวๆบอกมันไปเลยม็อบเราไม่เหมือนพวกม็อบเสื้อแดง ม็อบเรามานั่ง แล้วบริจาคเงินไม่ใช่รับตังค์แล้วมานั่งฟังแล้วใช้ตีนตบ ม็อบเรามีธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ไม่ใช่ธงแดง ม็อบเราเพลงสรรเสริญพระบารมีขึ้นมีพระบรมฉายาลักษณ์ที่พวกเราเคารพสักการะม็อบมันมีรูปทักษิณชินวัตรชูอย่างเดียว แล้วอย่างนี้พี่น้องยังจะเอาไว้ไหม แล้วอย่างนี้พี่น้องยังจะยอมให้ประเทศเป็นของตระกูลชินวัตรไหม ไม่ยอมก็ต้องลุกขึ้นสู้พี่น้องแกนนำทุกคนวันนี้สู้ขาดใจไม่มีถอยถ้าพวกเราอยู่กับพี่น้องมวลมหาประชาชนพวกเราจะสู้ไม่คิดถึงชีวิตแล้ว
พี่น้องต้องเป็นอย่างนี้ทุกๆวันนะครับ มากันอย่างนี้ทุกๆวันเชิญชวนทุกคนที่อยู่ในกรุงเทพให้ออกมาต่อสู้เพื่อประเทศชาติของเราเพื่อลูกหลานของเรา ประเทศไทยไม่เคยแตกแยกขนาดนี้มีคนคนเดียวตระกูลเดียวที่ทำให้เราแตกแยกเราต้องขับไล่มันออกไป แล้วไม่ต้องกลัวครับ เราอาจจะกระทบบ้างเราอาจจะมีความเดือดร้อนบ้าง จากที่พวกเราโดนกระทำแต่ไม่เท่ากับความเดือดร้อนที่มันทำกับชาวนากับชาวเกษตรกรทุกๆคนในประเทศไทย
แล้ววันนี้พี่น้องเวทีของเราจะมันกว่าเดิมจะดุ เด็ดเผ็ดมันจะเข้มข้นด้วยเนื้อหาสาระเวทีเขาบอกว่า ของเขา มีดาราเยอะแยะมีใครพี่น้องเจ๋งดอกจิก ของเราดาราเพียบเดี๋ยวเตรียมขึ้นมา เยอะแยะไปหมดนะคะ ที่ผ่านมาไม่ต้องพูดถึงดาราของเราเต็มนักร้องของเราพี่หลังร็อกเคสตรา นักร้องของเราพี่ออฟพงษ์พัฒน์เจเจตรินของเขามีใครกี้อริสมันพี่น้องฟังไหม ของเราเวทีเราทุกเวที มีหมอขึ้นมากันเยอะแยะมาประกาศเจตนารมณ์ว่าจะสู้อยู่ข้างพี่น้องประชาชนของเขามีใครพี่น้องหมอเหวง เวทีเรามีอาจารย์เยอะมากมายขึ้นมาไม่ว่าจะมหาวิทยาลัยไหนๆในในประเทศไทยของเขามีใครคะ มี อาจารย์ธิดานกแสก ไม่ต้องพูดถึงความแตกต่างระหว่างม็อบคนดีๆกับม็อบรับจ้างเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อพวกเราคนดีๆมาอยู่รวมกันมีอุดมการณ์เดียวกันคนดีๆเป็นล้านจะไล่คนหน้าด้านคนเดียวอีกไม่นานนี้พี่น้องออกแน่นอน
เอดูวันนี้นะพี่น้องมากันเยอะแยะขนาดนี้ เราเป่านกหวีดเมื่อไม่กี่วันเขาบอกว่าเป็นกบฏ ในนี้ก็มีกบฏเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย อีกหน่อยห้อยนกหวีดก็เป็นกบฏแล้ว ประเทศของเรา ด้วยการบริหารของยิ่งลักษณ์ มันบิดเบือนไปหมดแล้ว วันนี้เรามาเรียกคืนความถูกต้อง พี่น้องต้องอดทนนะครับ เรามาอยู่กันตรงนี้เรามาอยู่ในที่ใหม่ มีพี่น้องจากหลากหลายจังหวัดมาอยู่รวมกัน เราเพิ่งมาอยู่กันครั้งแรกยิ่งใหญ่ขนาดนี้ หลังจากที่เราเคยอยู่มาที่ราชดำเนินฉะนั้น ต้องมีความอดทนอดกลั้นอยู่ด้วยกันต้องรักกัน เวลามีปัญหา อย่าลืมนะครับ คิดว่า เรามาเพื่อชาติไม่ใช่มาเพื่อส่วนตัว วันนี้เราทุกๆคนมาที่นี่ ไม่มีผลประโยชน์ เรามาเพื่อเป้าหมายอย่างเดียวเอาประเทศไทยของเรากลับคืนมา มันถึงเวลาแล้วครับเราอดทนมานานแล้วพี่น้องข้าราชการที่อยู่ที่นี่ผมเชื่อว่ามีหลายคน ดีไม่ดีเกินครึ่ง ขอให้ไปบอกเพื่อนๆครับถึงเวลาแล้วที่ข้าราชการจะต้องมาร่วมกับมวลมหาประชาชนไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจ มาอยู่กับมวลมหาประชาชนได้แล้ว
พี่น้องคะการต่อสู้ของเราหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าวันที่ผ่านมาเป็นการต่อสู้อย่างสวยงามเป็นการต่อสู้ด้วยอุดมการณ์เป็นการต่อสู้ด้วยสติ และไม่ว่าเขาจะทำรุนแรงกับเราเพียงแค่ไหน ไม่ว่ามีกี่ศพที่ล้มตาย เรายังยึดมั่นในแนวทางของการต่อสู้ของเราเราจะไม่เอาชนะพวกขี้ข้าหมาจนตรอกด้วยความรุนแรงอย่างที่พวกมันทำกับเราเราจะชนะมันด้วยความดีเราจะชนะมันด้วยหัวใจและเราจะทำทุกอย่างเพื่อให้อนาคตลูกหลานของเราดีกว่าเดิม ทุกคนวันนี้ไม่ถามแล้วว่าจะชนะเมื่อไหร่ดิฉันก็ไม่บอกว่าจะชนะเมื่อไหร่แต่รู้อย่างเดียวว่า เราชนะแน่นอนและเราจะต้องชนะอย่างใสสะอาดเราจะต้องเดินกลับบ้านบอกลูกหลานของเราได้อย่างภาคภูมิใจว่าวันนี้เรามาต่อสู้ที่นี่เรามาทำเพื่อประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทุกคนทุกชีวิตที่อยู่ที่นี่ อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทยพี่น้องและเราจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปด้วยกันวันนี้ดิฉันเราสองคนภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนหนึ่งในการต่อสู้พร้อมกับพี่น้องหัวใจรักชาติทุกคนและดิฉันมั่นใจนะคะว่าถ้าเรายึดแนวทางอย่างนี้เรามุ่งมั่นเราแน่วแน่เรามีความอดทนอย่างนี้ธรรมะย่อมชนะอธรรมและไม่นานเราจะฉลองชัยชนะด้วยกันพี่น้องกราบขอบพระคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับทุกๆท่านที่ ให้กำลังใจ จากสิ่งที่เกิดขึ้นมาเมื่อ สามสี่ วัน พี่น้องไม่ต้องกังวลครับเรามายืนอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราคิดแล้วว่า สิ่งที่เลวร้ายที่สุด คืออะไร พวกเราไม่กลัวครับเราสองคนอยู่ตรงนี้ไม่กลัวและหวังว่าพี่น้องก็ต้องไม่กลัวการโกงการคอร์รัปชันของคนเลวๆ ก่อนจะจากกันนะครับ ขอฝากไปที่ รัฐมนตรีณัฐวุฒิใสยเกื้อหน่อย เมื่อ วันที่มีเสียงนกหวีดกรีดหัวใจ ณัฐวุฒิขึ้นเวที แทนที่จะทำงานให้พี่น้องประชาชน ขึ้นไปแล้วก็ ด่าว่าเราสองคน ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาแต่ณัฐวุฒิครับ เวลาที่คุณใช้ขึ้นเวทีเนี่ยไปช่วยแก้ปัญหายางพาราปัญหาข้าวหน่อยเว้ย แล้วต้องขอบอกด้วยว่า โต้เวโต้วาที ใช้ฝีปาก แต่บริหารประเทศใช้ฝีมือครับ ถ้าเสร็จภารกิจ เรียบร้อยแล้ว คุณณัฐวุฒิ มีอะไรอยากจะพูดกับเราสองคนเชิญมาพูดกันตัวต่อตัวเลยไม่ต้องพูดผ่านสื่อ ขอพูดแค่นี้นะครับเพราะเดี๋ยวพูดมากกว่านี้จะให้ราคาณัฐวุฒิมากเกินไป
แต่ก่อนจากกันพี่น้องขอฝากไปยังผอ.สรสด้วย เกิดคดีมาไม่รู้กี่สิบครั้งปาระเบิดมาไม่รู้กี่สิบครั้งยิงคนมาไม่รู้กี่สิบนัดกี่ร้อยนัด คนเสียชีวิตคนบาดเจ็บล้มตายไปมากมายสรสและสำนักงานตำรวจแห่งชาติจับให้ได้สักคดีเถอะไม่ใช่แต่จับได้แต่คดีขวัญชัยไพรพนา แล้วถ้าบอกว่าการตอบโต้ของการเป่านกหวีดของเราสองคนไปถึงคุณหญิงพจมาน แล้วสิ่งที่เราได้รับกลับมา คือปืนอาก้าร้อยกว่านัดไปยิงที่บ้านดิฉันบ้านคุณแม่เมื่อสามวันก่อนจับให้ได้นะไอ้เหลิมถ้าจะรักษาความสงบให้จริง แล้วอย่าบอกว่าสรสคือศูนย์รักษาความสงบถ้างั้นไปเปลี่ยนชื่อไปเป็นศูนย์รักษาสถานภาพรัฐบาลเอาให้ชัดๆไปเลย
ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับพี่น้องเราพร้อมจะสู้ด้วยกันใช่ไหมครับ เรามาอยู่ที่นี่สู้ไม่ถอยแล้ว
สู้ค่ะพี่น้อง
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ คุณณัฏฐพลและคุณทยาทีปสุวรรณนะคะ